ไฟ
อันนี้คือทางไปไหนอะ
เดี๋ยวเราซ้ายขึ้นไปดูรถไฟ มันเป็นเหมือน
มีต้นไม้หลากหลายเยอะแยะนะ อืม ข้างบนเป็นรถไฟนะเห็นไหมครับทุกคน นะเป็นรถไฟนะข้างบนเป็นรถไฟ นะครับผม
ธงนิวซีแลนด์
อืมน่าจะเป็นธงนิวซีแลนด์นะนิวซีแลนด์เหรออาจารย์ ไม่ของออสเหรอ
นี่เขาเขียนให้อยู่
อ๋อเหรอ ขออภัยข้อมูลผิดนะฮะน่าเป็นธงนิวซีแลนด์นะฮะ มั่วปะเนี่ยอาจารย์
ฮะ
อาจารย์มั่วปะเนี่ย
ถูกแล้ว ตรงนิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์นะ โอเค เราเดินไปน้ำตกกันตรงไหนเอ่ย
แจ็คไซเคิลแจ็คแจ็คเกอร์คอลเลคชั่น
อันนี้เป็น
ค่อยๆเดินฮะระวังลื่นฮะแถวนี้มันชื้นนะมี
แจ็คเชคเกอร์คอลเลคชัน
มีมอสขึ้นเยอะนะฮะเดี๋ยวก็ลื่นตกได้
ภาพ ของ นักโทษในสงคราม
นี่เป็นแจ็คชังเกอร์ภาพของเออ
ขอกู้ภัย เอเอส
ไพโนญี่ปุ่นสงครามนะสงครามญี่ปุ่นนะฮะ
ของแจ็คเกอร์แอบวาดและบันทึกซุกซ่อนไว้ในระหว่างสามปีที่เขาเป็นเชลย เขาบันทึกไว้ในห้องประชุม
ก็ภาพวาดของเออนายแจ็คชังเกอร์เป็นภาพสถานเหตุการณ์ของแจ็ค ชังเกอร์นะครับที่แอบวาดแล้วก็บันทึกไว้นั่นเองครับที่เขาแอบซุกซ่อนถึง สามปีเศษนะครับหลังจากที่เขาไปเป็นเชลยนะครับผม เขาก็ได้บันทึกไว้หลายรูปภาพนะส่วนใหญ่เป็นรูปที่ ถูกทำลายโดยธรรมชาติครับน้ำท่วมบ้างฝนตกบ้างความชื้นบ้างครับผมหรือแมลงกัดกินบ้างนั่นเอง ก็เป็นเหตุการณ์เกิดตั้งแต่สมัยสงครามโลกยุคห้าสิบนะครับ สงครามเออตั้งแต่สงครามยุติห้าสิบกว่าปีนะครับภาพที่เหลือของเขาเนี่ยก็ได้เอามา ให้ชมเห็นแค่สามครั้งเท่านั้นนะครับในลอนดอนหนึ่งครั้งเกียวโตหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็ นะครับ
ไม่ให้ดู
สักเรื่องไหนก็ได้มอบภาพให้กับ
ดู
ของคอมพิวเตอร์นะที่เอาไว้ให้ดูนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศกันฮะ นี่ก็เป็นภาพเก่าๆนะครับผมที่เขาแอบถ่ายไปนั่นเอง แอบวาดแล้วก็บันทึกไว้นะฮะ
ว่า
ว่าสวยมาก
อืม
นี่เขาวาดอะไรวาดมือเหรอ โคตรโหด
ใช่ใช่ ดูเป็นญี่ปุ่นแล้วกัน
อันนี้เขาวาดปะน่าจะวาดนะเอาวาดครับ
อืม
วาดโหดมาก ไปครับไปกันต่อครับ <coughs> อันนี้เป็นน่าเป็นทางรถไฟมาก่อนนะ นะครับผม เขาสร้างขึ้นมาผมก็ไม่แน่ใจ ไปฮะ ไปหาน้ำตกกันดีกว่า ชุบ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  Hospital Camp นะเป็น เป็นโรงพยาบาลนี่ครับและเป็นห้องน้ำนะฮะเผื่อใคร
ก็ที่นี่ค่อนข้างจะมีพลังงานมาก
แวะได้
เออให้ผมอยู่ แล้วที่เราเรียนอยู่มันก็มีคนไทยเยอะมากเลยนะ
อืม
ใครพูดเรื่องออกมาน่ะ ไปครับไปครับไปครับต่อ left or right
อ๋อมันหมดแล้วนี่หว่า
อ้าว น้ำตกเราอยู่ไหนอาจารย์
อ๋อนี่แสดงว่าเรามาในหลุมนี้
อ๋อแล้วตอนน้ำตกอยู่ไหนอะ
<laughs> ต้องย้อนกลับไปทางใหญ่ก่อน
<laughs>
หม้อทำกับข้าวครับ
โอเคครับเมื่อกี้เราเดินผิดทางยังถึงน้ำตกนะเดี๋ยวว่าว่าเดี๋ยวออกทางใหญ่เดี๋ยวเอามา อีกทีหนึ่งนะครับผม